สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทาง YouTube นะฮะ Facebook หมอส่องกล้องนะครับท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจาก Facebook แมงเม่าสำราญด้วยนะครับวันนี้วันอังคารนะครับ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ เซ็ต Index วันนี้ก็ฟื้นตัว มาจากแนวรับเดิมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับ นะเป็นแท่งเทียนที่สี่แล้วนะครับที่ทดสอบนะฮะบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ไม่หลุดนะฮะแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไป นะฮะแนวต้านจะเป็นที่กรอบเดิมนะครับนะฮะกรอบ sideway down นะครับเรียกกรอบ ปรับฐานกรอบขาลงนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนะครับตัวเลขกลมๆนะครับเป็นแนวต้านในกรอบนี้นะครับ ด้านของ อันดับหลักทรัพย์สิบอันดับแรกนะครับที่มีการซื้อขายสูงสุด มีแรงขายออกมาในกลุ่มแบงค์นะครับ เช่น เค-Bank นะครับวันนี้ขายไปถูกขายไปบาทห้าสิบสตางค์นะครับติดลบไป ปิดไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปดห้าสิบ นะครับสผ.เป็นกลุ่มโรงกลั่นนะครับวันนี้ติดลบไปสี่บาทเลยนะลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบสองห้าสิบ หลายท่านคง อาจจะมีคำถามนั่นแหละนะครับว่าเอ๊ะทำไมสผ.ลงอะไรประมาณนี้นะก็จะมีประเด็นเรื่องของการควบคุมราคาน้ำมัน นะครับว่านะ โดยที่ไม่อ้างอิง ราคาน้ำมันคือไม่ได้อ้างอิงสิงคโปร์ ประมาณนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามมัน ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นข่าวนะนะแต่ว่าพวกเราต้องรู้ว่าเออสผ.ก็เป็นขาลงนะครับเพียงแต่ว่ามีลักษณะการฟื้นตัวอยู่ จุดต่ำสุดก็ไม่ร้อยสิบห้านะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะละรวมสิบกว่าบาทก็ย่อพักตัวลงไปนะครับ เดลต้านะครับสองบาทครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ห้าสิบ บวกนะครับปตทตัวของ ซี พี โอ นะครับขึ้นมาอีกห้าสิบสตางค์วันนี้ครับห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า เอส ซี บี ก็ขึ้นมาบาทหนึ่งครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ห้าสิบนะครับทำนิวไฮเป็นที่เรียบร้อยปตทนะครับบวกมาห้าสิบสตางค์นะครับสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์กัฟนะครับขึ้นมาเช่นกันยี่สิบห้าสตางค์ครับห้าสิบเก้า ห้าสิบ แล้วก็คอลคอมกลุ่ม electronic นะครับขึ้นมาสามสิบห้าสตางค์เลยนะครับแปดบาทเจ็ดสิบห้าบวกไป สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอดวานซ์บวกมาห้าบาทครับขึ้นไปรอสองร้อยแปดสิบแปด นะครับแล้วก็ตัวของมิ้นท์นะครับกลุ่มของท่องเที่ยวโรงแรม นะก็ขึ้นมาอีกห้าสิบสตางค์นะครับปิดทำการไป ยี่สิบสี่บาทสามสิบ วันนี้เป็นนักลงทุนที่เข้าซื้อนะครับในตลาดนะครับสุทธิเป็นนักทุนต่างชาติฝ่ายเดียวเลยนะครับนะวันนี้กองทุนขายสิบแปดล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายหนึ่งร้อยสิบสองล้าน นักทุนทั่วไปรายย่อยขายสามสิบเก้าล้านนะครับนักทุนต่างชาตินะครับวันนี้นักทุนต่างชาติซื้อสุทธิไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับภาพก็ยังไม่ค่อยชัดเจนหรอกแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ไม่ขายนะนะก็ถ้าไม่ขายก็ซื้อนิดหน่อยก็ยังดีเซ็ตบวกถึงสิบสองจุดครับนี่ฮะซื้อนิดเดียวนะฮะเราลุ่มการซื้อขายวันนี้ก็ สามหมื่นแปดพัน ล้านโดยประมาณนะครับ ในฝั่งของ ตลาดนะครับต่างประเทศนะครับก็เคลื่อนไหวในทิศทางคล้ายกันนะครับวันนี้นิกเกอิสองสองห้าญี่ปุ่นบวกนะครับ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ติดลบนิดหน่อยครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงห่างเซ็งบวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ซีไดสามร้อยจีนครับบวก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตลาด เวียดนามครับติดลบไป ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ หลายท่านก็คิดว่าเอ๊ะทำไม คือหลายหลายท่านก็คงจะติดตาม การเข้ารับตำแหน่งสาบานตนนะฮะ นะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะก็เรียกว่าเป็นท่านประธานาธิบดีเรียบร้อยนะครับนะเข้ารับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยวันที่ยี่สิบก็คือคืนเมื่อเมื่อคืนนะ นะก็มีถ้อยแถลงออกมาเยอะแยะมีนโยบายที่ประกาศออกมาเยอะแยะแต่โทนเสียงของทรัมป์ เขาดูอ่อนลง คือมันจะไม่แบบจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> คือมันมันไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ คือก็คงเรียนรู้ที่ผมพูดให้ฟังนะ ว่าคนเรามันต้องเรียนรู้เขาเป็นเขาเป็นสมัยแรกเขาเจออะไรบ้างเขาก็ต้องเรียนรู้เป็นสมัยสองก็ ก็มันก็ต้องดูดูจะดีกว่าสมัยแรกคือ คือเอ่อคนเรามันต้องมีการเรียนรู้นะครับแค่นั้นเอง นะว่าทำอะไรแล้วมันจะเกิดผลด้านไหนบ้าง นะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเขาเรียนรู้นั่นแหละนะครับนะนโยบายที่ออกมา อ่ามันถึงออกทำนองแบบค่อยเป็นค่อยไปหน่อย ไม่ได้หักด้ามพร้าด้วยเข่าอะไรประมาณนี้แม้ว่านโยนโยบายโดยส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆเดิม อ่าแต่ว่าเหมือนจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำให้ตลาดในต่างประเทศเองก็ดูจะตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตลาดจีนเราก็กังวลเรื่องของกำแพงภาษีอะไรต่างๆก็ดูจะ ดูจะเเบาลงประมาณนี้ก็คงจะมีแต่ว่าคงไม่ไม่หนักหน่วงรุนแรงเหมือนเดิมที่เป็นสงครามการค้า นะที่พูดกันครั้งแรก นะแต่ว่าก็คงเป็นภาพอย่างนั้นแหละตลาดบ้านเราก็เอาละเอากับเขาบ้างประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นภาพดีหน่อยที่ฟื้นตัวขึ้นมาครับ ในส่วนของตลาด commodity นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะว่า ภาพของตลาดในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะตัวของน้ำมันดิบในตลาดโลกนี่นะฮะมันอยู่ในแนวโน้มนะครับที่ พักตัวจาก overbought คือผมพูดหลายครั้งนะครับพูดตลอดพูดทุกวันนะว่าการลงเนี่ยมันต้องลงแน่ๆนะครับเนี่ยขึ้นไป overbought แบบนี้มันต้องลงแน่ๆลงเสร็จแล้วมันจะเป็นขาลงหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะประเด็นคือเท่านั้นเองข่าวสารนี่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยพูดหรอกนะครับเพียงจะบอกว่ามันเป็นภาพแบบนี้คือนี่คือนี่คือภาพที่เป็นเรื่องจริงนะครับนะมัน oversold เสร็จแล้วมันก็ overbought overbought เสร็จก็ปรับถงปรับฐานไปนะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเวลาเข้าซื้อนะครับว่าเราเข้าซื้อแบบไหนเราตัดสินใจขายแบบไหนแค่นั้นเอง นะ crude oil ที่ NYMEX ล่าสุดก็ติดลบอยู่หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์นะครับ นะก็ลงมาคงจะพักตัวแถวแถวเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันจากนี้เจ็ดสิบสี่เหรียญเจ็ดสิบสี่หรือเจ็ดสิบสี่เหรียญโดยประมาณ นะพออพอแตะลงมามีการเรียกว่า correction overbought ลงมาแต่เสร็จปุ๊บถ้ามันจะขึ้นต่อก็ดีดกลับนะพร้อมกับมีข่าว <laughs> เราเป็นอย่างเงี้ยนะมันถึงเป็นแบบนั้นฉะนั้นภาพของ NYMEX ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับเป็นการพักตัวจาก overbought ในขณะที่ตลาดน้ำมันดิบนะฮะ Brent นะครับ ที่ลอนดอนนะครับก็คล้ายๆกันนะครับมีการย่อลงมาจาก overbought เห็นไหมฮะ overbought เสร็จก็ย่อนะครับย่อเสร็จแล้วเส้นยี่สิบเส้นห้าสิบอยู่ตรงนี้เส้นสองร้อยอยู่ตรงนี้แถวเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญแปดสิบหกเซนต์ นะครับจะขึ้นต่อหรือเปล่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะว่า ทิศทางเป็นยังไงนะฉะนั้นเนี่ย ค่าเงินบาทนะครับ <coughs> เราเห็นภาพของนักทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อนะครับค่าเงินบาทล่าสุดก็อยู่ในทิศทางที่ว่า sideway คือภาพเป็น sideway กรอบแนวรับด้านล่างเลยสามสิบสามบาทห้าสิบห้านี่ยังไม่ถึงนะครับส่วนด้านบนจะอยู่ที่สามสิบสี่บาทหกสิบเก้า จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน เห็นไหมฮะเนี่ยแท่งแดงแท่งนี้ผมค่อนข้างที่จะมีลางสังหรณ์แล้วว่าเอ๊ะเขามีการแลกเงินเข้ามาแล้วนะเพียงแต่ว่าเขาจะแลกแลกเงินเสร็จแล้วเข้าบอนด์หรือว่าแลกเงินเสร็จแล้วเข้าหุ้นนะก็ปรากฏว่าเข้าหุ้นเข้าบอนด์นิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนตัวของ Gold Future นะครับนะตลาดทองคำนะฮะ อ่าอย่างที่ผมเคยอภิปรายให้ฟังว่า ทองคำเนี่ยมันเป็นมันเป็นแนวโน้ม sideway นะครับนะล่าสุดก็ติดลบอยู่ประมาณสองเหรียญเจ็ดสิบเซนต์นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญต่อออนซ์ เป็นลักษณะ sideway คือไม่มี high มานานมากแล้วนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมยังไม่มี high นะถ้ามันทะลุ สองพัน ตรงนี้ฮะจุดเดิมนะครับแนวต้านเดิมนี้เนี่ยประมาณ สองพันแปดร้อย ประมาณนี้ถ้าทะลุไปได้ก็ใช่แล้วครับนะแต่ว่าล่าสุดก็มีแรงขายออกมาที่บริเวณกรอบด้านบนนี้นะครับนั่นคือภาพของตัวทองคำในตลาดโลกนะครับ เอาล่ะนะครับ ไปดูบิตคอยน์หน่อยไหมครับ ไหนๆโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ย บิตคอยน์ future เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหก็เรียกว่าพุ่งกระจูดทำ new high นะครับวันนี้ตัวของบิตคอยน์นะครับล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันแปดร้อยห้าสิบห้าเหรียญต่อหนึ่งบิตคอยน์ นี่ครับทำ new high ครับ <laughs> วันนี้ตัวของบิตคอยน์ทำ new high กราฟเป็นขาขึ้นนะครับแตะเส้นห้าสิบแล้วก็ทำ new high ย่อมาเสร็จปุ๊บก็ทำ new high ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นขาขึ้นต่อ นะครับภาพนี้นะฮะแนวต้านที่มันชนตอนนี้ที่ไม่ผ่านก็บริเวณ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญต่อหนึ่งบิตคอยน์นะครับ ตรงนี้นะครับ ชนเสร็จแล้วปุ๊บย่อตัวลงมาแต่ว่าระหว่างวันได้ทำ new high เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ high อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อหนึ่งบิตคอยน์ นะฮะแหมมีสักหนึ่งบิตคอยน์นะชื่นใจนะประมาณนี้คือผมก็ เรื่องบิตคอยน์เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะผมมองว่าเป็นศาสตร์หนึ่ง นะคืออะไรต่างๆที่เรามองไม่เห็น แต่มันมีค่านะประมาณนี้แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันโอ้โหสุดยอดมากฉะนั้นเนี่ยบิตคอยน์ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งนะครับนะที่ อยู่ในแวดวงของการลงทุนในในพศนี้นะฮะฉะนั้นก็ทำ new high ไปแล้วครับนะสำหรับบิตคอยน์พร้อมๆกับการมาของโดนัลด์ทรัมป์นะครับนั่นคือภาพที่จะเล่าสู่กันฟังวันนี้ ตลาดนะครับวันนี้นะครับผม มองในแง่ของประเด็นเรื่องของกลุ่ม electronic กับกลุ่มของโรงไฟฟ้านิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้เองผมก็เอากราฟกลุ่มของ electronic กลุ่มของโรงไฟฟ้ามาให้ดูกัน ล้วนแล้วแต่เป็นแนวโน้มที่ไม่ค่อยดี หลายๆตัวก็มีการย่อตัวปรับฐานปรับอะไรลงไป จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปอัปเดตกราฟกันดูนิดนึงเพราะว่าวันนี้กลุ่มโรงไฟฟ้ากับกลุ่มของ electronic บวกแรงกันทุกตัวเลยนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูชุด electronic ก่อนนะครับผมเริ่มจากเดลต้าก่อนตัวนี้เนี่ยมันก็เรียกได้ว่า เป็น signature ประเภทหนึ่งของตลาดนะครับว่าถ้าตัวของเดลต้านี่มีการย่อตัวพักตัว อยู่ในแนวโน้มที่ว่าขาลงหรือปรับฐานอะไรต่างๆตลาดมันจะเป็นภาพที่มันยากนะครับในการที่จะขึ้น นะครับล่าสุดวันนี้ก็ บวกไปสองบาทหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ห้าสิบแต่กราฟทางเทคนิคเนี่ยเป็นเรียกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาปรับฐานนะครับ หลุดเส้นห้าสิบวันก็มีการฟื้นฉะนั้นเนี่ยพอปรับฐานเสร็จมันจะอยู่ในกรอบนี้ครับกรอบด้านล่างอยู่ที่ไหนนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับกรอบด้านบนอยู่ที่ไหนก็หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับนี่คือกรอบของเขานะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการปรับฐานไม่ใช่หุ้นขาขึ้นนะครับตัวของเดลต้าเช่นเดียวกับตัวของคาคอมนะฮะเนี่ยผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นะเราจะเห็นว่าคาคอมเนี่ยเป็นตัวที่มีการปรับฐานเช่นกันเห็นไหมที่ผมวงกลมไว้เนี่ยคือมีการปรับฐานปรับฐานเสร็จปุ๊บแตะด้านล่างนะฮะบริเวณเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าด้านบนก็อยู่นี่ครับเก้าบาทห้าสิบห้าสมมุติว่านะครับมันอยู่ในกรอบนี้นะครับวิ่งอยู่ในกรอบนี้แนวต้านที่มันจะชนนะครับบริเวณนี้ครับคือเก้าบาทห้าสิบห้า ถ้าชนแล้วทะลุไปได้เนี่ยอันนั้นคือจะเปลี่ยนเทรนจะกลับไปเป็นทิศทางขาขึ้นต่อเช่นเดียวกับเดลต้าที่พูดในฝั่งเมื่อกี้นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับอย่างฮานากับ เค ซี อี นะครับไปดูนะฮะ ตัวเขาคอมนี่บวกถึง สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฮานาวันนี้บวกเท่าไหร่ครับ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันเดียวเลยนะครับเห็นไหมฮะคำถามคือมันเป็น มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรคือมัน oversold ใน week ครับ เนี่ย oversold ใน week ครับเห็นไหมฮะแล้วมันก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาฉะนั้นมุมมองของผมเนี่ยผมก็แค่บอกว่ามัน oversold ใน week แล้วมันก็ correction oversold นะมันก็ดีดตัวขึ้นจากจุด oversold นะฉะนั้นเนี่ยนี่คือภาพขาลงนะครับฮานาเนี่ยอยู่ที่กราฟ week oversold นะครับลงไปต่ำสุดรอบนี้ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ นะครับเป็นกราฟขาลงนะครับแนวต้านมันจะอยู่ที่เส้นสองร้อย week นะครับตรงนี้ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า โดยประมาณ อันนี้เป็นแนวต้านสำคัญถ้าดูในกราฟระยะสั้นคือกราฟ day เราเห็นว่านะฮะ แนวต้านที่เป็นจุดนะฮะที่อ่าเป็นแนวต้านเขาเนี่ยจะมีอยู่สองเส้นหลักๆนะเส้นห้าสิบวันซึ่งชนแล้วไม่ผ่านตรงนี้นะครับนี่ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเก้า ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันตรงนี้ครับ สามสิบหกจุดสามเจ็ด ก็ตีไป สามสิบหกจุดห้า โดยประมาณ เราสังเกตว่า ตัวของฮานาเป็นหุ้นขาลงนะครับทั้งกราฟ day กราฟ week นะฮะส่วนกราฟ month นะครับกราฟเดือนเนี่ยนะครับนะก็เป็นหุ้นขาลงเช่นกัน จุดที่เป็นแนวรับสำคัญคือที่ผมขีดไว้ ยี่สิบจุดสอง ยี่สิบจุดสอง เป็น oversold ในกราฟเดือน Overbought ในกราฟเดือนมาแล้วเห็นไหมครับมันจะ oversold ในกราฟเดือนได้ไหมครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ แต่ฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ประมาทนะครับมันอาจจะถึง oversold ในกราฟเดือนสัญญาณการ rebound เนี่ยอยู่ใน oversold นะครับต้องบอกว่าอยู่ในขาลงนะเป็น technical rebound อีกตัวหนึ่งคือ เค ซี อี นะครับ นะวันนี้ก็บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวครับวันนี้ เค ซี อี บวกไป ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบาทยี่สิบสตางค์ ขึ้นไป ยี่สิบสาม สองสิบ เห็นไหมฮะ ยี่สิบสามบาทสิบ อ่า เค ซี อี เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของ oversold ในกราฟ week เช่นกันเห็นไหมฮะนี่ล่าสุดแม้ว่าจะมีการฟื้นตัว อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ในกราฟ week ก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับไปดูกราฟมันครับเหมือนกับฮานาผมให้ดูกราฟมันเนี่ยมันจะ oversold ในกราฟมันนะครับอยู่ประมาณนะครับ ตัวแนวรับในกราฟ สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดเจ็ด นี่ฮะ overbought ในกราฟเดือนมาแล้วเห็นไหมครับ oversold ในกราฟเดือน overbought ในกราฟเดือน oversold ในกราฟเดือนอีกได้ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นผมอยากจะให้พวกเราดูพวกนี้แล้วก็ทบทวนโอกาสในการลงทุนเท่านั้นเองครับนะจังหวะในการลงทุนก็มันมันยากไหมมันก็ยากครับโดยเฉพาะการทำใจเนี่ยยากที่สุด นะการทำใจยากที่สุด นะยากยังไงฮะบางทีเนี่ยมันเอาแต่ลงเอาแต่ลงเสร็จปุ๊บ rebound rebound เสร็จแล้วก็ลง จนกระทั่งมันหยุด ลง กลับไปเป็นขาขึ้นอันนั้นมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งไอ้อารมณ์แบบนี้ฮะมันยากผมบอกแล้วฮะ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จง่ายหรอกครับการลงทุนผมบอกไว้เลยนะ ใครที่เรียกว่าวาดวาดฝันวันไว้โอ้ลงทุนแบบต้องรวยต้องได้กำไรเยอะบางทีต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่ว่านักลงทุนที่เขาใช้วิกฤตเนี่ยเป็นโอกาสในการลงทุนก็มีนะฮะกลุ่มนั้นนี่เรียกว่าเห็นของถูกของเซลล์ไม่ได้เก็บสะสมนะฮะพอเวลาตลาดดี หุ้นขึ้นตลาดดี คนมาเล่นเยอะอะไรต่าง volume โอ้โหเป็นเรียกว่าเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านอย่างเงี้ยบางที volume เยอะๆอย่างเงี้ยตลาดมันคึกคักเป็นตลาดกระทิงเนี่ย เขาก็เอามาขายเขาไม่เล่นแบบเนี้ย มันเป็นคนละประเทศประเภทเห็นไหมฮะฉะนั้นการลงทุนนะผมบอกนะ จะเป็นนักลงทุนประเภทไหนก็ขอให้ชัด จังหวะการลงทุนก็ขอให้ชัด ความเข้าใจในการลงทุนนี่สำคัญที่สุดจังหวะในการลงทุนจังหวะซื้ออะไรต่าง มันมันฝึกกันได้นะแต่ว่า mindset มาตอนแรกมันต้องได้ก่อนนะ อ่ะนี่คือ electronic นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับเอาตัวใหญ่ๆที่เป็นพระเอกก่อน มีราชบุรีครับวันนี้ก็บวกแรงมากครับวันนี้ สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราชบุรีนี่เป็นหุ้นกลุ่มปันผลนะ อ่าตามที่เวลาคุณแบงค์งานเนี่ยก็จะมีราชบุรีมีเอ็กโคใช่ไหมฮะเนี่ยบวกเนี่ยถามว่ามันมาจากไหนก็ oversold ในกราฟ day ครับมันก็ขึ้น นะอันนี้คือผมไม่ได้สนใจข่าวนะไม่ได้พูดถึงข่าวเลยแต่ว่าพูดถึงว่ามันอยู่ในกรอบนี้แหละเป็นกรอบขาลงนะครับ ราชบุรีเป็นหุ้นขาลงนะครับแนวต้านจะอยู่ตรงเส้นสองร้อยวันเลยนะ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์โดยประมาณ เนี่ยลงมา oversold เสร็จถ้ามันวิ่งแบบนี้ฮะเห็นไหมครับวิ่งแบบนี้ลงมา oversold เสร็จวิ่งขึ้นไป oversold ถ้ามันกลับไปเป็นขาขึ้นล่ะทะลุนี่เลยกรอบนี่เลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะฮะมันก็ปรับฐานสิ้นสุดเท่านี้ ประมาณนี้นะครับนี่คือราชบุรีนะครับบวกแรงนะครับวันนี้ Echo นะครับนะก็นี่เป็นกลุ่มของหุ้นปันผลอีกตัวหนึ่ง Echo นี่โอ้โหบวกมาห้าวันติดแล้วนะครับวันแรกที่บวกก็สิบห้ามกรา นะฮะสิบหกมกรา สิบเจ็ดมกราสิบแปดมกราสิบเก้ามกราโอ้โหบวก เรียกว่าบวกเพียบเนี่ยก็คือบวกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนวันจันทร์กับวันอังคารนี้ก็ยังบวกต่อเนื่อง ล่าสุดก็บวกบาทหนึ่งครับหนึ่งร้อยสิบสี่บาทห้าสิบรอบนี้ลงมาตรงแนวรับหนึ่งร้อยสิบครับโดยประมาณครับแล้วดีดกลับหนึ่งร้อยสิบเนี่ยอัตราเงินปันผลอยู่ประมาณเกือบเท่าไหร่ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเห็นไหมฮะและ oversold ครับเห็นไหมฮะ เนี่ยผมถึงบอกว่าเออแค่นี้ดูแค่นี้แหละ นะหนึ่งจุดซื้อ oversold ไหมสองอัตราเงินปันผลเท่าไหร่ เป็นหุ้นชุดไหนชุด A ชุด B ชุด D dog ชุด C ว่าไป นะแค่นั้นเองครับขอให้ขอให้รู้จังหวะเท่านั้นเอง ส่วนตัวอื่นนะครับที่อัตราเงินปันผลต่ำหน่อยก็ จี พี เอส ซี วันนี้ก็บวกแรงนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ รู้ไหมว่า จี พี เอส ซี oversold ไม่ใช่แค่กราฟ day นะครับ จี พี เอส ซี นี่ลงถึงกราฟ month นะฮะ เนี่ยฮะลงถึงกราฟเดือนเลยนะครับราคาที่ oversold เนี่ยนะฮะผมขีดสีเหลืองไว้เนี่ยโซนเนี้ยตั้งแต่ราคาเนี่ยครับ นะตั้งแต่นี้นะครับสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบลงมาเนี่ยจนถึงสิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์นี่คือโซนที่ oversold ในกราฟเดือนนะครับมันมาจากไหนรู้ไหมมาจาก overbought ในกราฟเดือนมัน oversold ในกราฟเดือนนี่คือจบรอบของเขาไป คำถามคือมันจะไปต่อไหมอ่าขึ้นต่อจนถึง overbought ไหมเราไม่รู้หรอกครับแต่จุดนี้คือจุด oversold ในกราฟเดือน อันนี้คือ จี พี เอส ซี อีกตัวหนึ่งที่ลงไป oversold ในกราฟเดือนคืออะไรฮะ บีกริมครับบีกริมนี่ฮะบีกริมนี่ฮะจุดที่เป็นเลเวลสีเหลืองนี่นะฮะเห็นไหมฮะสิบห้าบาทจนถึงอ่าประมาณสิบ ยี่สิบสองบาทจนถึงสิบห้าบาท โซนนี้เป็นโซนของ oversold ในกราฟเดือน นี่ฮะจุดนี้นะครับเนี่ยประมาณยี่สิบสองบาท อ่ายี่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์ นะโซนนี้เป็นโซน oversold ในกราฟเดือนมาจากไหนครับมาจาก overbought ในกราฟเดือนครับ นะแล้วมันก็ oversold ในกราฟเดือนนี่คือ cycle หุ้นจำไว้นะครับนะวันใดวันหนึ่งมันจะขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม overbought ในกราฟเดือนได้ไหมมันก็ไม่เห็นแปลก แต่ว่าเป็นไง นักทุนเราเนี่ยนะฮะ ชอบซื้อหุ้นตรงนี้ นะแต่ตรงนี้ไม่ไม่อยากซื้อเพราะอะไรฮะมันไม่น่าซื้อ ความความ อารมณ์อะอารมณ์คน นะผมนี่เอ่อเป็น ดูแลลูกค้านี่ผมรู้เลยครับ อารมณ์คนนี่แบบ นะ หาที่เปรียบไม่ได้ <laughs> เวลาคือมันจะปรับยากมากเลย ปรับยากมาก ปรับยากตรงไหนรู้ไหมปรับยากตรง mindset จังหวะการลงทุนวิธีลงทุน นะบางคนไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำไปนะว่าลงทุนที่ซื้อไปเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเก็งกำไรหรือเพื่อ สะสมเพื่อรอรอบรออะไรเงี้ยคือรับปันผลอะไรเงี้ย บางทีเขาไม่เข้าใจวิธีนะซึ่งยากมากนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาจากเรื่องของ mindset นะครับ ก็ยังมีตัวอื่นที่เล็กๆน้อยๆนะครับ หลายตัวนะฮะ <clears throat> เช่นนะครับ บี ซี พี จี เนี่ย ก็อยู่ในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะ บี ซี พี จี วันนี้ก็ ขึ้นมา บี ซี พี จี นี้ลงไปลึกไหมลองไปดูกราฟเดือนนะครับของ บี ซี พี จี ก็ oversold ในกราฟเดือน ห้าบาทห้าสตางค์ oversold ในกราฟเดือนนี่ก็ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย ชนประมาณสักเจ็ดบาทนะขึ้นไปเจ็ดบาทแปดสิบไม่ผ่าน แต่ถือว่าลงไปแตะนะบริเวณนี้สองครั้งเนี่ยห้าบาทห้าสตางค์ เห็นไหมฮะจุดที่หนึ่งที่แตะฟื้นจุดที่สองแตะฟื้นนะเห็นไหมฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแนวรับก็ห้าบาทห้าสตางค์แนวต้านแรกก็เจ็ดบาทขึ้นไปเจ็ดบาทแปดสิบก็เป็นโซนนี้ครับฉะนั้นถ้ามันทำนิวไฮเหนือเจ็ดบาทแปดสิบขึ้นไปเนี่ยไอเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าการฟื้นขึ้นไปครั้งหนึ่งก็ทำได้นะแต่ยืนไม่อยู่ครับท้ายที่สุดก็ลงมาเท่าเดิม นะมันจะออกไปทาง sideway หรือเปล่ากรอบก็ประมาณห้าบาทห้าสตางค์เจ็ดบาทคือกรอบตรงนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันนะครับ หรือว่า อี เอ อ่ะหุ้นที่มีเพิ่มทุนด้วยวันนี้ อี เอ ก็บวกนะบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาสิบแปดสตางค์คือกราฟนี่จนแบบนั้นแล้วนะฮะ เนี่ยฮะคือข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับก็คือนะบริเวณนี้ครับโลตรงนี้ฮะ เนี่ยโลตรงนี้ประมาณสักสองบาทยี่สิบหกมั้งเนี่ยซึ่งทำไว้เมื่อตอนประมาณสิงหา ยังยังไม่เห็นโลใหม่แค่นั้นเองผมเห็นแค่นั้นเองอย่างอื่นยังไม่เห็นอะไร นะซึ่งหุ้นแต่ละตัวมันก็มีอะไรฮะมี story ของเขานะมีหลักคิดมี story นะมีเรื่องราวต่างๆซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วก็ถือได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นบทเรียนพวกเรา นะมันมันบรรยากาศมันไม่เหมือนกันในการเลือกหุ้นนะโรงไฟฟ้ามีตั้งหลายตัวนะบางคนก็เลือก เอ็กโค บางคนก็เลือกราชบุรีบางคนก็เลือก จี พี เอส ซี บางคนก็เลือก บี กริม บางคนก็เลือก อี เอ บางคนก็เลือกอะไร บี ซี พี จี อะไรเงี้ยมันหลากหลายมากนะมันอยู่ที่ mindset นะแค่นั้นเองนะว่าเราเป็นเราเป็นบุคลิกการลงทุนแบบไหนนะฮะ เอาล่ะนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นมานะครับหลังจากที่เซ็ตก็ปรับถงปรับฐานลงไปแล้วหลุดสู่แนวโน้มขาลงนะครับก็ต้องดูว่า เซ็ตจะฟื้นตัวกันต่อเนื่องไหมนะครับแล้วก็เรื่องของ เรื่องของ ปันผลเรื่องของรอบอะไรต่างๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันพุธสองทุ่มเนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่ มีภารกิจอะไรก็เดี๋ยวเจอกันนะฮะทีมงานของเราผมพี่เปี๊ยก คุณแบงค์นะครับก็จะมาอัปเดตตลาดมาอัปเดต วิธีการต่างๆนะฮะรวมถึงตารางหุ้นปันผลอะไรต่างๆให้เรานะครับจะได้ สนทนากันนะครับสองทุ่มนะพรุ่งนี้นะอย่าพลาดนะครับส่วนนักทุนที่เป็นลูกค้าเราก็พรุ่งนี้สองโมงแล้วก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับก่อนตลาดเปิดนะครับสวัสดีครับ